สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะ มีเพื่อนๆถามกันเรื่อง การทำ เอาทำมีดปอกสายไฟที่ใช้ในงานและปลอดภัยทำยังไง ใช้ท่อ PVC นะผมก็เลยรวมและนำเรียนว่าผมใช้อย่างนี้ ท่อ PVC ประมาณ6นิ้ว นะฮะ6นิ้ว5นิ้ว แต่ผมใช้6นิ้วนะอันนี้5นิ้ว เราก็จะมา ใช้ใบเลื่อยนิ้วหนึ่งเนี่ยมาตัด นะฮะ มาตัดอยู่ประมาณทัก2นิ้วกว่า6เซนนะฮะ แล้วก็ลนไฟด้วยความร้อนอันนี้ไปลนด้วยเตาแก๊สหรือความร้อนเนี่ยให้มัน เสร็จแล้วเราบังคับให้แบน แล้วก็ราดน้ำเลยให้อยู่ตัวแล้วก็ใช้อีพ็อกซี่กาวอีพ็อกซี่ปิดให้อยู่เลยอันนี้ผมใช้มาหลายปีแล้ว เหล็กใบเลื่อยเหล็กนี่แข็งมากครับ นะฮะการทำไฟก็ดีเวลาเราจะขึ้นออกก็ต้อง เหล็กข้างบนเราก็จะเอาเนี่ยติดไปอันนึงเหน็บไป เพื่อจะไปขูด พวก สนิมหรืออะไรเพื่อจะเอาสายดินจับออกให้มันได้ขูด มันได้ประโยชน์มากครับอันนี้ก็เพิ่งทำตัวหนึ่งเป็นตัวที่เป็นตัวอย่างนะฮะนี่เพื่อนๆให้มาทำเป็นตัวอย่างเขาจะขอไปแล้วผมก็ ใช้หินเจีย4นิ้วนะเจีย ลักษณะไหนก็ได้จะให้มันแหลมกว่าแล้วก็แล้วแต่เราแล้วก็รับให้คมซะ รับให้คมซะ มันก็ใช้ประโยชน์ได้ครับ การที่เราจะปอกสายไฟหรืออะไรเนี่ยมันเป็นฉนวนกันไฟได้ด้วย ไฟจะไม่รั่ว นะแล้วก็จับพอดีกับมือ แต่ถ้าเป็นคุณใช้คัตเตอร์แบบนี้ อันตราย เราปอกสายไฟไปหรืออะไรก็แล้วแต่มันพลาดไปโดนโลหะเนี่ย ไฟก็จะ ดูดเราลงดิน ซึ่งอันตรายมากครับนะผมก็จะไม่ใช้นอกจากเราใช้ตัดเชือก ใช้ตัดกระดาษอะไรบางอย่าง ที่ไม่เกี่ยวกับไฟเนี่ยใช้แต่ถ้าเผื่อเป็นเรื่องไฟนี่จะใช้ตัวนี้ตัวเดียว มันจะปลอดภัยกว่ากันเยอะนะ แล้วก็ทำไม่ยากอย่างที่ผมนำเรียนนะทำไม่ยาก เวลาเรามาเราก็ใช้เสียบใช้กับ อีพ็อกซี่ผสมป้ายเลยปิด นะฮะ ท่อ PVC เนี่ยสามารถดัดแปลงทำอะไรได้หลายอย่าง นะฮะผมก็เลยนำเรียนเพื่อนๆว่า เครื่องมือช่างเนี่ยตรงนี้ เป็นประโยชน์ ผมช่างปานเมืองนนท์ครับสวัสดีครับ